คะทุกคน เมฆเยอะมากนะคะ นี่ขาวโพลนหมดเลยอะทางทิศใต้นะคะ ทุกคน เนี่ย ทิศใต้เมฆเยอะนะคะเนาะ นะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเด้อ ที่มาจอดให้นะทุกคนเนาะ วันนี้แหม่มก็จะเก็บแมงลักนะคะ นี่วันนี้แหม่มก็จะเก็บแมงลักนะคะ ก้านยาวมากเลยเนี่ย แมงลักเนี่ย นี่ นะ แล้วก็เก็บแมงลักไปกำเนาะ เอ๊ะแหม่มจะเก็บแมงลักไปกำนะไปกำเนาะเผื่อจะได้บ้างเนาะ แมงลักนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดนะเขาก็ ก้านเขาก็จะยาวเนาะแล้วเขาจะไม่แตกใหม่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้านยาวมากเลยเนี่ยมันก็จะเก็บอย่างนี้ เนี่ยหักอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยช่อยาวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เก็บช่อยาวแบบนี้เลยนะ แล้วก็กำเอาไปกำเนาะเขาก็จะได้แตกใหม่ออกมานะแล้วก็จะได้กิ่งเพิ่มด้วยนะคะ ได้กิ่งด้วยเพิ่มขึ้นยอดเพิ่มขึ้นนะนี่เริ่มเป็นดอกละ นะคะแมงลักนะจ้านี่ค่ะ ดอกเขาสวยนะพูดถึงอ่ะ เนี่ย ดอกแมงลักนะ สวยนะเนี่ย นะเป็นวงกลมนะ เป็น ดอกกลมๆเนาะ ดอกกลมๆแล้วมีเกสร3 4เกสรเขายื่นออกมาเป็น4ช่อ4กิ่งเนาะสี่ยอดนะเนี่ยสวยนะเนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ย เกสรเขาเนี่ย เกสรเขายื่นออกมาเนี่ย นะ ดอกเขาเป็นแบบใบเดียวนะแต่เกสรยื่นออกมา4ช่อนะ สวยเหมือนกันนะนี่ นะคะนี่นะ เนาะ ขอบคุณนะคะแจกกำลังใจนะคะ วันนี้ก็มาเก็บแมงลักเหมือนกันนี่ มันจะเก็บแมงลักนะไปกำนะคะไปกำแล้วก็ไปฝากแม่ค้าเขาเนาะ ไปฝากให้แม่ค้าเขาขายให้นะคะก็ขายได้อยู่นะ หลายต้นอยู่นะเนี่ยหลายต้นอยู่นะคะนี่แมงลักนะคะ เยอะนะคะนี่ก็ใช่นี่ เนาะ เนี่ย ต้องตัดนะต้องเด็ดออกเนาะไม่งั้นเขาก็จะเป็นดอกอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเป็นดอกแล้วทำให้แบบต้นแก่นเนาะ ถ้าเราตัดออกไปเขาก็จะแตกกิ่งข้างล่างออกมาเป็นช่อๆนะคะ เนาะ นี่ค่ะ นี่ก็แมงลักนะคะ นี่ เนี่ย นี่เห็นไหมก็เป็นดอกหมดแล้วเห็นไหม พอเราไม่เด็ดนะเขาก็จะเป็นดอกอย่างนี้ เราก็ต้องเด็ดข้างล่างนี่ เด็ดข้างล่างนี่แล้วเราก็เด็ด ดอกออกไปด้วย เนี่ย เด็ดออกไปด้วยนะ มันก็จะเหลือแต่ใบใช่ไหมเพราะเราแมงลักนี่เราใช้ใบใช่ไหม เนี่ยมันก็จะเหลือแต่ใบมันก็เลยดูสวยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย เด็ดออกให้หมดเลยดอกนะ ก็เหลือแต่ใบก็ใช้ใบได้ แต่บางคนเขาไม่เอาดอกออกนะเขาบอกดอกก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันไม่สวยอ่ะเนาะ นะคะ นี่ก็หลายต้นอยู่เหมือนกันนะ ได้หลายกำอยู่ เนาะ <coughs> ปลูกไว้กินด้วย เหลือกินเราก็ขายเนาะก็แค่นี้เองเนาะ เป็นธรรมดานะคะ เนี่ย เด็ดออก เด็ดดอกออก เหลือกินเราก็ขายเนาะง่ายๆเนาะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะนี่ นะคะ เนี่ยเด็ดดอกออกเลยแต่ดอกเขาสวยนะ นี่ ดอกสวยนะเนี่ยทุกคน เนาะ ดอกเขาสวยอะนะคะ เราก็จะเก็บผักชีด้วยผักชีใบเลื่อยดูผักชีใบเลื่อยมันดิ ใบยาวมาก เนี่ย ใบยาวมากผักชีใบเลื่อยมัน เนี่ย วันนี้ก็เก็บผักชีอีก10 กรัมเนาะ ก็สั่งมาอีก10 กรัมเนาะเราก็ต้องเก็บส่งเขานะคะ วันนี้ก็เก็บ ใบแมงลักนะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยไปส่งที่ร้านค้านะคะทุกคน